สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตขึ้นรีวิวงานซามูไรสักครู่นึงนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าเกิดว่าจะเอางานยาวเนี่ยไปรีวิวเต็มๆในห้องมันมันภาพมันแคบเนาะก็เลยพาคุณผู้ชมมาดูกันนะครับก็ถ้าเกิดว่าสนใจ ชิ้นไหนที่มาใหม่นะครับก็ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ บ้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการครับผมมาเดี๋ยวพามาดูเล่มแรกกันเลยดีกว่า ไหนๆจะเปิดทั้งทีเนี่ยผมก็จะเปิดตัวที่เป็น rare item ที่สุดเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเล่มนี้เนี่ยเป็นงาน custom ก็คือตัวใบเนี่ยคุณผู้ชมดูกล่องนะกล่องสวยมากนะครับเป็น งานของคาวาชิมะเนาะสำหรับใบเหล็กเนี่ยเป็นของคาวาชิมะ นะ แล้วในตัวงานเนี่ยผมจะพามาดูก่อนนะครับ ฝัก เนี่ยมันจะเป็นฝักที่เป็นสไตล์แบบล้านนานะครับผมเขาได้มีการเอามา custom ใหม่ที่ประเทศไทยก็คือที่ภาคเหนือนะครับจะได้งานแบบสไตล์ล้านนาเข้ามานะฮะแต่ว่าไซส์ขนาดเนี่ยมันจะเป็นเท่ากับซามูไรโดยทั่วไปเลยนะครับ ดูด้ามจับครับ ปกติแล้วเนี่ยงาน custom ประเภทนี้เนี่ยราคาสั่งทำจะอยู่ที่ประมาณสัก หมื่นสี่พัน ถึง หมื่นห้าพัน นะครับแต่ว่าด้วยความที่เจ้าของเดิมเนาะเขาร้อนเงินผมก็เลย ช่วยเข้ามาแล้วเขาปล่อยมาราคาแบบค่อนข้างที่จะขาดทุนอยู่เยอะอยู่พอสมควรนะครับก็คือ เก้าพัน บาทเนาะ จะเห็นได้ว่าตรงซือบะ จะมีลวดลายที่มีความเป็นไทยนะครับผมก็จะมีตัวจักรด้วยเนาะ แล้วก็จะมีลวดลายดอกไม้ซึ่งมันจะเป็นอารมณ์สไตล์แบบทางเหนือเหนือล้านนานิดนึงนะครับแล้วก็บริเวณตรงท้ายเนี่ยจะเป็นเหรียญ ซึ่งเป็นเหรียญบาทนะครับ งานไทยเนาะน่าจะเป็นเหรียญบาทนะ ผมผมก็เกิดไม่ทันนะครับอันนี้นะแต่ว่าเขาเอามาตีบริเวณท้าย นะ ตัวเชือกเองก็เหมือนกันถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเห็นดีๆเนี่ย มันจะมี feeling งานไทยแบบค่อนข้างสูงเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองให้ดูเนาะถ้าผมถือระยะนี้เนี่ย มันจะมีความเป็นไทยมากๆนะครับแต่ด้วยความพิเศษอยู่ข้อหนึ่งก็คือใบมีดเนี่ยที่เป็นของคาวาชิมะก็คือจะเป็นงานสไตล์แบบของญี่ปุ่น เขามีการทำให้เป็นขัดขุ่นแบบนี้นะครับ ตัวฮาบากิจะเห็นได้ว่าไม่มีตาประจำตระกูลเนาะ ไม่มีตาประจำตระกูลเพราะว่าเขา custom ขึ้นมาให้เป็นงานที่เฉพาะตัวของเขาเองไม่ใช่สนิมนะครับแต่ว่าเป็นการขัดขุ่นเนาะคุณภาพของวัสดุเนี่ยคิดว่าน่าจะใกล้เคียงกับงานประเภทพวก ที สิบ บวกลบนะในเรื่องของความแข็งแกร่งเนาะ ไม่ใช่สนิมนะครับอันนี้เปิดคมแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งตัวคมเนี่ยคมมากๆนะ ต้องต้องระมัดระวังด้วยนะครับต้องระมัดระวังด้วย เนี่ยมีความคมมากๆนะครับไม่ใช่สนิมนะบอกก่อนย้ำก่อนนะครับเป็น แบบขัดขุ่นเนาะใบเป็นแบบขัดขุ่นแบบเหมือนยิงทรายเลยนะครับ ใบเหมือนยิงทรายแต่ว่าความคมเนี่ยไม่ได้จางหายไปเลยนะ ซึ่งพอมาดูกับตัวมีดแล้วเนี่ย ถึงใบจะเป็นสไตล์ของญี่ปุ่นแต่ feeling ความเก่าเนี่ยมันเหมือนประเภทงานไทยที่เป็นไทยโบราณมากกว่านะครับ ก็อย่างที่บอกไปเนาะเล่มนี้เนี่ยผมได้มาเพราะว่าผมช่วยเขามาอยู่ที่ เก้าพัน บาทนะครับใครที่อยากจะรับไปดูแลต่อให้ราคาผมมาเองแล้วกันว่าจะให้กำไรผมเท่าไหร่หรือจะช่วยแค่ค่าส่งก็ไม่รู้แล้วแต่นะครับถ้าชอบถูกใจก็บอกมาเดี๋ยวผมจัดให้เนาะ อ่ะโอเคอันนี้ถือว่าเป็นงานช่วยเข้าไปนะครับเพราะว่าถ้าจริงๆเราไป custom เองเนี่ยมันราคาค่อนข้างสูงมากนะครับแล้วตอนแรกเนี่ยเขาอ่ะได้เอาไปให้หลายๆร้าน ที่ขายซามูไรเหมือนกันว่าสามารถเอาไปขายได้ไหมอะไรเงี้ยครับเขาก็ไม่ค่อยได้รับเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นงาน custom แบบนี้เนี่ยมันค่อนข้างขายยากแต่ว่าด้วยความที่ผมเห็นแล้วผมก็รู้อยู่แล้วว่าคุณภาพเหล็กมันได้คุณภาพไม้หรือว่าการสั่งทำเนี่ยต้องมีหมื่น up แน่นอนนะครับหมื่นสี่ถึงหมื่นห้าแน่นอนเพราะว่าผมก็เคยสั่งทำเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเป็นรุ่นนี้นะฮะถือว่าน่าสนใจอีกหนึ่งรุ่นนะครับใครที่ชอบงานสไตล์แบบเก่าๆเนาะเป็นวัฒนธรรมแบบผสมผสานนะครับ ถัดมาในเล่มที่สองก็คือ จะเป็นงาน ที สิบ นะครับ มีการ สร้างตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เนาะในรายการรุ่นนี้นะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าใครจำได้ ผมเคยได้มาเหมือนกันเล่มหนึ่ง ฝักเนี่ยมันจะเป็นหุ้มนะครับแต่ว่าฝักเป็นตัวฝักเป็นไม้นะแต่ว่าหุ้มด้วยผ้าสีทองอีกทีหนึ่งซึ่งมันดูแล้วมีความเป็นมงคลอย่างมากนะครับตัวสะดือเอยเนี่ยก็ถูกพันด้วยตัวผ้าที่เป็นสีทองนะทำให้มันดูดีมีคลาสมากๆเวลาเอาไปวางบนชั้นที่โชว์ซามูไรเนี่ยตัวนี้จะค่อนข้างโดดเด่นมันบ่งบอกถึงความมั่งคั่งมันบ่งบอกถึงความร่ำรวยนะครับผมแล้วก็ตัว ซือบะนะครับมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับคล้ายๆกับควันเมฆหรือว่าเป็นไอคอนของ ญี่ปุ่นที่มีเส้นสายที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับผม บริเวณตรงหนังกระเบนเป็นหนังกระเบนแท้แต่ว่าฟอกสีดำนะครับตรงสันท้ายจะเป็นลวดลายแบบดอกไม้แบบนี้เนาะ ตัวใบมีดเนี่ยจะค่อนข้างแน่นนิดนึงนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้เป็นงานที่ทำออกแบบมาให้ดูสวยงามเพราะฉะนั้นการดึงเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับ คุณแม่ผมเคยโดนเล่มที่ค้างสต็อกไปทีนึงนะ นี่แบรนด์จากทาเคดะนะครับ แบรนด์ทาเคดะเนาะ ใบมีดเป็นลายใบไผ่นะครับเป็นต้นไผ่ แบบนี้เลยนะครับสีทองนะไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเห็นเป็นสีอะไรกันนะครับแต่ว่ามันเป็นใบมีดสีทองเนาะ นี่นะครับผมใบมีดเป็นสีทอง ก็สวยงามนะ เป็นสไตล์ที่ผมชอบอ่ะผมเป็นคนชอบสีทองอยู่แล้วแต่ว่าเล่มนี้เนี่ยผมมีอยู่แล้วเล่มหนึ่งที่ร้านเป็นทรงนี้เลยนะครับผมเป็นร่องเลือดขนาดยาวนะไม่ใช่ใบเต็มนะผมมีอยู่แล้วก็เลยอยากจะแบ่งให้เนาะแต่ว่าตัวนี้คุณภาพจะสูงกว่าของผมของผมอ่ะใบเป็นหนึ่งศูนย์หกศูนย์แต่ตัวนี้เป็น ที สิบ นะครับ แข็งแกร่งเวอร์เลยบอกไว้ก่อนนะฮะแต่ว่ามันจะมีความฝืดนิดนึงนะครับผม นะเวลาที่จะดึงออกนะครับคุณผู้ชมคุณแม่ผมจับอย่างนี้ตอนแรกอะที่โดนบาดนิ้วนะจับอย่างนี้แล้วก็หลุดแพทตามไปนะให้จับบริเวณตรงสะดือนะครับจับใต้สะดือแบบนี้เนาะแต่ว่าอย่ากำแบบเต็มสุดนะครับจับแค่อย่างนี้ก็พอ แล้วก็ดึงออกนะครับมันจะปลอดภัยกว่านะครับ ตัวนี้จะจำหน่ายอยู่ที่ราคา สามพันสองร้อย บาทนะครับเป็นสีทองโชว์ความหรูหราความมั่งคั่งนะครับต้องสีทองเท่านั้น ถัดมาอีกตัวหนึ่งค่อนข้างสวย ตัวนี้จากแบรนด์คุไกริวนะครับแล้วก็เป็นเหล็กหนึ่งศูนย์หกศูนย์เนาะจริงๆถ้าเกิดใคร worry เกี่ยวกับเรื่องราคา สองพันสามร้อย บาทของตัวนี้เนี่ยนะตัวกล่องแดงเนี่ย ถ้า worry เรื่องราคานะครับก็ไปหาตัวหนึ่งศูนย์หกศูนย์ที่ไม่ต้องตีตาแบรนด์ก็ได้นะครับอย่างนั้นอ่ะ หนึ่งพันเก้าร้อย ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ก็ยังหาได้แล้วเนาะนะสำหรับตัวที่เป็นแบบแบรนด์ธรรมดาแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันตีตาแบรนด์ของคุไกริวนะครับแล้วก็จะมีใบ cer ไว้ให้ด้วยนะบางรุ่นมีบางรุ่นไม่ได้มีให้นะครับนะแล้วแต่แบรนด์แล้วแต่รุ่น นะบางรุ่นมีให้บางรุ่นก็ไม่ได้ตีตาแบรนด์นะครับ อย่างตัวนี้เป็นเหล็กหนึ่งศูนย์หกศูนย์นะครับผลิตปีสองพันยี่สิบสี่เนาะแล้วก็ความสวยงามของรุ่นนี้ก็คือคุณผู้ชมจะได้ไปเป็นไม้เมเปิลนะครับซึ่งมีการโชว์เนื้อไม้ที่มีขาว แบบสะอาดสว่างตาเลยนะครับบริเวณเชือกถักซาจิโอเนี่ยก็เป็นสีออกครีมครีมเหลืองๆนะฮะ ตรงสะดือเองก็ทำออกมาได้ดีเช่นกันเนาะบริเวณซือบะด้านบนเนี่ยเป็นแบบเรียบนะครับ เป็นแบบปล้องไผ่แบบเรียบ นะ นี่ แล้วก็หนังกระเบนก็เป็นสีขาวเนาะนะครับฟอกสีขาวบริเวณเชือกจับเนี่ยกับตัวไม้เนี่ยทำออกมาสีค่อนข้างเป็นมูดเดียวกันเพราะฉะนั้นมันเลยเพิ่มความสวยงามเข้าไปอีกนะครับ ด้วยความที่เป็นคู่ไกริวจะเอาเป็นร่องเลือดแบบเดียวคงจะไม่ได้ เป็นแบบสองร่องเลือดเลยนะครับตีตาโลโก้ของคุไกริวนะ แล้วก็จะร่องเลือดบนจะสุดแค่ตรงนี้ตรงปลายเนี่ยจะเป็นสัน slope นะครับแต่ไม่มีคมนะตรงนี้ slope แล้วเป็นร่องเลือดที่วิ่ง ขนานแบบยาวเลยเนาะตรงท้ายอ่ะจะเป็นความคมนะครับ ด้านล่างจะเป็นความคม นี่ ก็ถือว่าเป็นมิติใหม่ของซามูไรที่อยากได้ feeling ใหม่ๆนะครับผม feel ดีอันเนี้ย feel ดีมากนะครับแถมที่สำคัญก็คือมีตาแบรนด์ตีประกอบไว้ด้วยทำให้มันดูมีความเข้มขลังมากยิ่งขึ้นเนาะในส่วนของซามูไรมัน feeling ญี่ปุ่นน่ะไอ้คำว่าเข้มขลังของผมไม่ได้หมายความว่าเป็นวัตถุมงคลอย่างเดียวนะครับแต่ว่ามันเป็น feeling ญี่ปุ่นที่ให้อารมณ์ญี่ปุ่นจริงๆนะครับ อ่ะ แล้วก็ อีกตัวหนึ่ง อันนี้วัยรุ่นกว่า มีความแบบเฉิดฉายมีความแบบ หรูหราตามสไตล์วัยรุ่นนะครับ เป็นหนึ่งศูนย์หกศูนย์เหมือนกันนะครับผมนะฮะ นี่คาอิระนะครับ อากิระพูดผิดนะขออภัยอากิระนะครับตัวนี้ โมเดลนี้เนี่ยถูกสร้างแต่ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็เป็นเหล็กหนึ่งศูนย์หกศูนย์เนาะใบเนี่ยมีความหรูหรามาก แล้วก็ด้วยความที่ตัวนี้เนี่ยมันเป็นดีไซน์ที่ มีความทันสมัย เป็นลวดลายคาบุกินะครับกับซามูไรคราวที่แล้วที่ได้ไปเนี่ยมันจะเป็นเหล็ก ที สิบ อันนั้นเกรดจะสูงกว่านะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเกรดแบบเริ่มต้นในการใช้งานแต่ฟันได้จริงนะครับป้องกันตัวได้เลยนะออกกำลังกายก็ได้ฟันไม้ไผ่ยังได้เลยครับแต่ว่าความแข็งแกร่งของมันเนี่ยมันอาจจะงอได้เนาะนะครับแนะนำว่าถ้าจะฟันไม้ไผ่แบบเป็นจริงเป็นจังเนี่ยให้เอาประเภท ที สิบ ขึ้นไปนะครับจึงจะทำหน้าที่ได้ดีกว่าเนาะ นี่เป็นซามูไรแล้วก็เป็น คาบุกินะครับฝักสีเทาแล้วก็บริเวณตรงเชือกถักซาจิโอแล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะมีความจุดประกายเป็นสีแดงนะครับ ถัดมาด้านบนตรงท้ายกันกระแทกเนี่ยก็ทำลวดลายมาเช่นกันไม่ได้แบบดิบๆด้านๆเนาะ หมุดที่ได้เป็นหมุดไม้ไผ่นะครับส่วนบริเวณเนี่ยด้านข้างจะเป็นการหนังกระเบนฟอกสีดำเนาะนะฮะ มี โลโก้หมุดพิเศษอยู่ด้านในตรงนี้ด้วยนะแต่ว่ามันจะเป็นสีดำนะคิดว่าน่าจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ในกล้องนะครับ ใบมีดที่ได้เนี่ย บอกแล้วนะว่าเวลาจับเปิดใบมีดนะให้จับบริเวณใต้สะดือนะครับผมแล้วก็ดึงออกมา นี่ อากิระนะครับผมทำโลโก้อย่างสวยนะ ได้เป็นใบเต็มด้วยนะครับไม่ได้มีร่องเลือด นะได้เป็นใบเต็มด้วยไม่ได้มีร่องเลือดแบบยาวแบบนี้เลย นะครับ ก็สวยดีนะอ่ะเดี๋ยวเร่งนิดนึงแล้วกันเหมือนแบตไหนจะหมดนะ สองพันสามร้อย บาทใช่ไหมเนี่ยตัวเนี้ย สองพันห้าร้อย <laughs> ขอจำผิดไปมองราคาตัวนี้นี่ สองพันสามร้อย นะครับตัวกล่องเทาเนี่ย สองพันห้าร้อย เนาะ นะครับอ่ะ อากิระอากิระ จริงๆ สองพันห้าร้อย เนี่ยถ้าแบรนด์ทั่วไปเนี่ยสามารถได้เหล็กสปริงแล้วนะครับ ได้เหล็กสปริงแล้วนะแต่ว่าตัวนี้มันตีตาแบรนด์มันก็จะแพงนิดนึงเนาะนะฮะ แล้วก็เนี่ยอ่ะอย่างตัวนี้เนี่ย สองพันหนึ่งร้อย เท่านั้นนะครับ เป็นฝักแบบ ทำสีมานี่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  ให้ดูครับ อย่างเงี้ย สองพันหนึ่งร้อย เป็น หนึ่งศูนย์หกศูนย์ ที่ไม่ได้มีตาแบนนะครับผมก็จะราคาจะโหลดลงมาหน่อยเนาะแต่ด้วยความที่ฝักมันเป็นกราฟิก ทำขึ้นมาแล้วก็ใช้ต้นทุนที่สูงกว่ามีซากุระด้วยนะครับ แล้วก็มีดอกกุหลาบด้วย เนี่ยมีความดุดันใช้ได้เลยทีเดียวด้วยความที่มัน มีต้นทุนในการผลิตสูงเนาะก็อยู่ราวๆประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ worry เนี่ยเอาแบบฝักธรรมดาดู standard ทั่วไปเนี่ยประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ยก็มีให้แล้วนะครับ ฝักจะเป็นสีเทานะเทาออกเทาแลมโบนะครับ แล้วก็ใบมีดเนี่ยจะไม่มีตานะครับ จะไม่มีตาประจำตระกูลเนาะเพราะตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น งานที่สั่งทำออกแบบมานะครับ นี่ สองพันหนึ่งร้อย เท่านั้นนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเอาขึ้นให้คุณผู้ชมได้ดูกันเนี่ยไซส์มันจะเป็นประเภทคาตานะนะครับก็คืออยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามเซนนั่นเองเนาะถ้าเกิดใครต้องการไซส์ประเภทพวกวากิซาชิเนี่ยก็บอกได้นะครับเดี๋ยวผมจะตามหาเช่นกันถ้าคุณชอบแบบสไตล์วากิซาชิหรือว่าทันโตะที่เป็นไซส์สั้นๆเล็กๆอะเนาะ ด้วยวัสดุเนี่ยมันเท่ากันราคาก็ฉีกกันไม่มากนะครับผมก็เลยนิยมที่จะเล่นประเภทพวกซามูไรมากกว่านะแต่ถ้าเกิดว่าใครชอบแนวนั้นก็บอกได้เดี๋ยวหามาให้นะครับแล้วก็เพิ่มเติมก่อนจะลงคลิปวิดีโอนะครับผมอยากจะแนะนำนิดนึงก็คือชิ้นนี้จะเป็นงานวัตถุมงคลของอาจารย์คารวาสนะครับได้มีการใช้แผ่นทองของ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับเนี่ยนะ มาแปะบริเวณฝักด้วยแล้วก็บริเวณด้ามจับนะครับที่มีการใช้ไม้แท้นะหล่อผสมที่บริเวณเศียรของพยัคฆ์นะครับด้วยตะปูสังขวานอนแล้วก็จะมีเหล็กน้ำพีผสมเข้าไปจานอักขระเต็มฝักเลยนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นของอาจารย์คารวาสนะครับไม่ใช่สายพระนะแต่ว่าการปลูกเสกต่างๆเนี่ยเป็นไปตามพิธีของเขมรนะครับซึ่งตัวมีดจริงๆแล้วเนี่ยเป็นไซส์ขนาดควานช้างเราสามารถที่จะแบบใช้คมมันได้นะตัวนี้เปิดคมเกือบจะร้อยเลยนะครับ ฟันได้จริงนะครับฟันได้จริงเนาะกำกับด้วยคาถาพระเจ้าห้าพระองค์นะครับผมยันจันเซี่ยวนะครับ แล้วก็ยันคนนะครับอันนี้สายเขมรแรงนิดนึงนะครับเอาไว้คมป่าเนาะ บางทีเราเข้าไปในป่าแล้วบังเอิญว่าเราไปพบเจอกับสิ่งที่เหมือนจะมาลองของพยายามทำให้เรากลัวทำให้เราอยู่ที่นั่นไม่ได้เลยนะครับผมทำพิธีตัดไม้คมนาม โชะ เงียบ นะฮะ เป็นสายขาวสายขาวสายป้องกันนะครับผมไม่ได้ไปละลานใครเนาะก็สำหรับเล่มนี้เนี่ยผมได้มาหกเล่มนะของอาจารย์คารวาสนะครับท่านใดที่สนใจชอบก็บอกได้นะครับผม โอเคครับถ้าชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับบ้านมีดครูอ๋อนะครับสนใจติดต่อวัตถุมงคลหรือจะเป็นซามูไรก็ตามแต่นะครับ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ครับผมยินดีให้บริการครับผมสวัสดีครับ